การลงทุนเนี่ยมันต้องมองไปว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรในทำเลไหนที่มันยังคง
ค่ะ ค่ะ
survival เพราะฉะนั้นการเลือกอสังหาที่ถูกต้องตั้งแต่แรกมีความสำคัญ
อืม
การปล่อยเช่าก็ไม่ใช่เรื่องยาก investment เรื่องของการลงทุน
ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงโควิดที่ผ่านมาพี่แพรวแชร์นิดนึงว่าตอนที่ขายอสังหาให้กับลูกค้าไปเนี่ยการลงทุนลูกค้าในแต่ละคนที่ซื้อไปเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อัปเดตจากสถานการณ์จริงนิดนึงว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ ก็คือช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็แพลก็ยังมีลูกค้าที่ยังเป็นนักลงทุนอยู่นะคะก็คือส่วนใหญ่นักลงทุนที่แพลได้คุยกับเขาเนี่ยก็คือเขาอะ
ค่ะ
ดูคอนโดมาสักพักใหญ่ๆแล้วพี่จิ๊บ
ค่ะ
ค่ะแล้วเขาก็รอตั้งแต่ช่วงโควิดระลอกหนึ่งระลอกสอง
ค่ะ
ว่ามันจะมีแบบทิศทางแนวทางยังไงมันจะสถานการณ์โควิดมันจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
มันจะแย่ลงแล้ว developer จะลดราคาลงไปอีกหรือเปล่านะคะก็เขาก็รอดูมาสักพักหนึ่งละแล้วก็ช่วงนี้พอเขาได้มาคุยกับเราคือแพรจะบอกว่าตอนนี้คอนโดที่มันยังว่างให้เราได้จับจองอยู่แล้วก็ใน
ค่ะ
location ที่ดีเป็นคอนโดสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่ค่ะมันเหลือน้อยเต็มที่แล้วพี่จิ๊บ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย จากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งเรื่องของราคาห้องที่ได้นะคะ
ค่ะ
สองก็คือการปล่อยเช่าที่ยังมีกำลังเช่าอยู่เพราะว่าแน่นอนนักลงทุนเขาซื้อไปเขาก็ต้องการอยากที่จะปล่อยเช่าแล้วก็ขายต่อในอนาคตนะคะแล้วก็3ก็คือตัวของเรื่อง
ค่ะ อืม
rate ดอกเบี้ยและ rate ผ่อนธนาคาร
อืม
ที่มันจะไปดูว่ามันจะ cover หรือว่า yield เราจะได้มากน้อยแค่ไหนมันก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยนะคะพอ3เรื่อง3องค์ประกอบเนี่ยมารวมกันนะคะก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยตัดสินใจที่จะจองซื้อในช่วงนี้กันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็น CBD หรือ New CBD นะคะก็ยังเป็นแหล่งรวมของคนทำงานอยู่
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งมันมี Office Building อยู่เยอะนะคะและคนทำงานต้องการที่อยู่อาศัยค่ะพี่จิ๊บ
อืม
บางคนเนี่ยเขาอาจจะมีบ้านอยู่ในกรุงเทพนะคะแต่ว่าเขาต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้ามาทำงานประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะต่อวันเนี่ยมันก็คือเป็นการเสียเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ความต้องการของการหาคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานก็ยังมีอยู่นะคะบางคนเขาอาจจะไม่ได้ซื้อแต่เขาก็มองหาเช่า
ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย New CBD หรือ CBD ก็ยังเป็น location หรือทำเลที่ยังตอบโจทย์ สำหรับการลงทุน
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนิดหนึ่งคือ CBD เนาะ
ค่ะ
CBD คำว่า CBD คือ Central Business District เนี่ยคอนโดส่วนใหญ่ใน
ค่ะ
CBD ที่อยู่ใน Main Road หรือว่าติดรถไฟฟ้าหรือติดถนนใหญ่
ค่ะ
จะเป็นคอนโดระดับ Luxury
ใช
ราคาจะอยู่ที่ประมาณแสนไปปลาย200,000หรือ 300,000 ต่อตารางเมตร
่ หรือ 300,000 ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งการลงทุนคอนโดในทำเลแบบนี้เนี่ยจิ๊บว่ามันก็สามารถทำได้แต่
อืม อือฮึ ค่ะ
rental yield นะคะ
อ่า
ระหว่างการถือครองปล่อยเช่าเนี่ยผลตอบแทนในการลงทุนอาจจะแบบไม่ได้สูง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นในอนาคตต้องบอกเลยว่า
อืม
การลงทุนเนี่ยมันต้องมองไปว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรในทำเลไหนที่มันยังคง
ค่ะ ค่ะ
survival นะคะ
ใช่
อยู่ในช่วงหลังจากที่ after COVID ไปแล้ว
น่าสนใจค่ะเพราะถ้าเกิดสมมุติพูดกันง่ายๆว่า
อือฮึ ค่ะ
ณตอนนี้กลุ่มคนหรือกลุ่ม target ของผู้เช่าอะค่ะ
ค่ะ
ที่ยังมีกำลังที่จะเช่าอยู่ในไทยตอนนี้ส่วนใหญ่บอกเลยว่าคือคนไทยและเป็นคนทำงาน
อืม อืม ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยและคนทำงานนะคะถ้าเกิดเขาจะไปเช่าเป็นตัวของ Luxury ไปเลยหรือว่าตัวแบบพรีเมียมไปเลยอะค่ะมันก็อาจจะหนักไปหน่อยสำหรับเขา
อือฮึ
แต่ว่าด้วยช่วงนี้ค่ะคือถ้ายังเป็นคนทำงานที่รายได้หลักแบบ 25,000 ขึ้นไปนะคะเขาก็ยังมีกำลังเช่าอยู่ที่อาจจะต่อเดือนประมาณ 9,000 10,000 12,000 ถึง 20,000 ก็ยังได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคอนโดระดับ2ล้าน2ล้านไปจนถึงประมาณแบบ3ล้าน4ล้านเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ผู้เช่ายังให้ความสนใจ
อือฮึ
แน่นอนว่าในทุกอย่างอะค่ะมันจะมี range ของ
ค่ะ
developer
ค่ะ
เขาจะมี top 10 top 5 นะคะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเหล่านี้ค่ะคือมันจะเป็นตัวการันตีในเรื่องของความน่าเชื่อถือ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อ
อือฮึ
developer ที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ง่ายมากเลยเราไม่ต้องทำการตลาดอะไรเยอะมากกับคอนโดที่เราซื้อไปเพราะเขามี
ค่ะ
budget มี marketing ที่ทำการตลาดในตัวของเขาอยู่แล้วแล้วคนก็รู้จักไม่ว่าจะปล่อยเช่าหรือขายต่อในอนาคตเราไม่ต้องไป
อือฮึ
push เขามากเขาจะ push ตัวเขาเองอยู่แล้ว
อืม ก็ไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไหนแบบดีที่สุดที่พูดอย่างนี้แล้วกันว่าแบรนด์ไหนเหมาะสมกับเราที่สุดการซื้ออสังหาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้ดีสำหรับพี่แพรวแต่อาจจะไม่เหมาะสมกับจิ๊บอันนี้ดีสำหรับจิ๊บแต่พี่แพรวอาจจะบอกว่าไม่ได้เหมาะสมกับตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยต่างๆในการซื้ออสังหาเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
individual
อืม
คือเป็นแล้วแต่บุคคลจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้ออสังหามันมีความหลากหลายในความต้องการเพราะฉะนั้นอย่างตัวจิ๊บเองพี่แพรหรือว่าทีมงาน
ค่ะ
Wealthiness Estate อสังหาเรื่องจิ๊บๆทุกคนนะเราดูแลลูกค้าในลักษณะของการดูว่า
ค่ะ
เขาต้องการอะไร
ใช่
การซื้ออสังหาครั้งหนึ่งมันเป็นหนี้ระยะยาวใช้เงินก้อนใหญ่และบางคนคือเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญมากที่จิ๊บมองว่าการที่ให้ทางเราอะค่ะเป็นการคนที่ช่วยดูแลในการซื้ออสังหาไม่ว่าอยู่เองหรือลงทุนเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
มันเราเป็นเหมือนแบบเพื่อนช่วยคิดอะว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยเราไปเจออะไรมาอันนี้ต้องระวังเฮ้ยอันนี้โอเคเหมือนช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
consult ในการซื้ออสังหานะคะเพราะฉะนั้นในรายละเอียดการลงทุนตรงนี้เป็นสิ่งที่จิ๊บว่านักลงทุนทั้งมือใหม่เนี่ยแล้วก็มือเก่าเนี่ยต้องให้ความสำคัญนิดนึงว่าเอ้ย
ใช่ อือฮึ ค่ะ
เรากู้มาปล่อยเช่า
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นหนี้ไม่ได้เป็นเสือนอนกินขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการเลือกอสังหาที่ถูกต้องตั้งแต่แรกมีความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเลือกถูก
ค่ะ
ตกแต่งดี
อ่า
เลือกห้องไทป์ที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายในราคาปล่อยเช่าในราคาที่สมเหตุสมผล
ค่ะ ค่ะ
การปล่อยเช่าก็ไม่ใช่เรื่องยาก